Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota สนับสนุนโดย จี เอ็ม Magazine
อ่ะ ถึงแล้วคุณนาย
ร่างพี่เกดนี่มันตัวใหญ่เทอะทะจังเลยอ่ะถึงจะหล่อก็เถอะนะ
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ อย่ามาว่าพี่นะพี่ออกกำลังกายสม่ำเสมอไงคือหนูจะมาทำอะไรที่นี่คืออะไรแล้วพี่พี่จะไปในสภาพนี้เนี่ยนะอะไรเนี่ย
ก็ถ้าไม่พูดก็ไม่มีใครรู้หรอก ก็พี่อ่ะอยากเป็นอะไรก็ไม่รู้อยู่ๆก็พิสดารขึ้นมา พี่อยากลองเป็นผู้หญิงดูสักวัน
พี่เหรอเราเองอะที่เบรกจักรยานแล้วก็ไม่ยอมบอกพี่อะเราก็เลยชนเลยเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยไอ้เฮ้ย
โหแล้วนี่พี่ต้องไปย้อมคาม โอเคถึงมันจะสวยมันอยู่ในร่างของหนูแล้วมันจะสวยก็ตามพี่ขอทำใจแป๊บนึง สวัสดีค่ะ
แล้วหนูล่ะ
หนูก็ต้องพูดสวัสดีค่ะเอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ให้มันแข็งแรงมันเข้ากับร่างกายที่มันกำยำแบบกล้ามของพี่หน่อยดิ
อย่าจับนมหนู
นมหนูอยู่นี่
อย่าจับ
โอเค ให้มันบึกบึกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
พี่เกดหนูชอบมาก ผมชอบมาก
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็หนูชอบนี่
สวัสดีค่ะ
อันนี้มันทำยังไงอะคะมันคืออะไร
ครับ
มันคือมันมันมันคืออะไรอะครับ
ค่ะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในการมัดย้อมเพื่อให้เกิดลวดลายค่ะ
อ๋อแล้วเขา เขาทำยังไงครับ
แล้วก็พับ แล้วก็ใช้หนังยางนะคะ มัดพับแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้หรือจะมัดแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็ทำได้
คือเราจะมัดยังไงก็ได้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
เราเอาเสื้อสีขาวมาแล้วเราก็เอาพวกเนี้ย
ค่ะ
เข้าไปมัดกับเสื้อ แล้วเราก็ไปไปย้อมครามแล้วมันก็จะได้เป็นลวดลายที่แตกต่างกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็พวกนี้ก็จะเป็นตัวที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็นลวดลาย
อ๋ออันนี้มัดไว้เสร็จแล้ว
มัดไว้เสร็จแล้ว ถ้าจะลองมัดดูก็ได้นะคะ เราก็มีเสื้อให้ลองมัดดูค่ะ
ขอหนูลองมัดหน่อยค่ะ
ค่ะ
ครับ น้องอาย
พี่เกว่ามันเหมาะกับหนูปะ
เหมาะเหมือนที่หนูใส่อะเหมือนเหมือนที่เหมือนที่หนูใส่แหละสวย
อ๋อ
ลองมัดสิ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูลองทำนะ ฝากถือหน่อย ค่ะ ทำยังไงคะ
อ๋อ เดี๋ยวค่ะ
ขยับ
เป็นลายขยำก็ได้ค่ะ เป็นลายเมฆนะคะ แล้วก็มัด
ลายเมฆ
ใช่
ต้องค่อยๆนะคะ ถ้าเกิดเราใช้อารมณ์
ค่อยๆขยับ
อ๋อต้องค่อยๆใช่ไหมคะ
<chuckles> ค่ะ
โอเคค่ะ
ห้ามใช้อารมณ์
ห้ามใช้ลมอ๋อ ประมาณนี้ได้ไหมเออแต่ท่านี้พี่ก็เคยถนัดนะ
อย่างตรงนี้นะคะ ในส่วนที่ อ่า ไม่ได้ถูกมัดไว้บริเวณนี้ก็จะอ่าใช่ค่ะ
ก็จะเป็นสี
ในส่วนที่โดนมัดไว้ด้านในก็จะเป็นสีขาว หรือบางทีเม็ดสีมันแทรกซึมเข้าไปได้บ้างเล็กน้อย มันก็จะเป็นสีฟ้าค่ะ
อ๋อ อยากอยากเห็นวิธีการทำแล้วอะครับ
ค่ะ
พาไปดูหน่อยครับ
เราจะได้
ค่ะ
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 งั้นเดี๋ยวไปกันเลย
งงๆหน่อยแบบเมื่อกี้กินกาแฟมาเยอะเกินไปอะค่ะ
คือ มันดีดกาแฟค่ะ
เนาะเนาะ
ไม่รู้กาแฟเขาใส่อะไรมา
อืม
ไปค่ะ
ค่ะ
ไปครับ
ได้ค่ะ
อืมไปครับค่ะ
พี่เกด
อะไร
นั่งให้มันดีๆหน่อยมันนั่งแหกขา
โทษโทษโทษนี่เราก็นั่งเป็นผู้หญิงเลยนั่งมันแมนๆหน่อยเดี๋ยวคนเขาคิดเข้าใจผิดแล้วโอ้ยแมนไปอุ้ยโอ้ยปวดหัวเลยเด็กบ้าว่ะนั่งให้มันแมนกว่านี้นิดนึงให้มันกำลังดีอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะสอนย้อมกันนะคะ
ยังไงบ้างยังไงบ้างครับถุงมือ
อันนี้จะเป็นน้ำครามนะคะ
นี่คือน้ำคราม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยสามารถเอามือลงได้เลยไม่มี
อ๋อ
อ๋อ
พิษ ไม่มีเคมีนะคะ
โอ้แต่ว่าแต่ว่าเรามือใหม่เนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาลงไปเลยเหรอคะ
ค่ะเดี๋ยวเราเอาลงไปเลยนะคะ ให้อยู่ใน ในใต้น้ำแต่ไม่ต้องถึงก้นนะคะ แล้วก็ขยำขยำนับ
อ๋อ
ขยำ ขยำไปเรื่อยประมาณ หนึ่งนาที
โอเคครับโอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ ลงเลย
บายอ่า
นวดเลยค่ะนวดเลยนวดขยำ
เฮ้ยมันสีเขียวอ่ะ
ขยำเลยค่ะ
หนูทำให้มันแมนๆหน่อยเดี๋ยวเกิดคนเดี๋ยวพี่เข้าใจผิด
ช่างมัน ให้พี่เขาเข้าใจผิดไปเถอะ
พี่เดี๋ยวเถอะอายพี่ก็ดูละครพี่อยู่นะละครพี่กำลังจะ on air ทำให้มันแมนหน่อยเดี๋ยวพี่เสีย look
นวดแรงๆเลยค่ะ
ยังเหลือลุกอยู่เหรอคะตอนนี้
เดี๋ยวจะโดน
อืม
พี่อุตส่าห์ keep look มานาน
ค่ะ พอได้แล้วนะคะ เราก็เอาขึ้นมาเลยค่ะ ขึ้นมาจะเป็นสีเหลืองก่อนนะคะ
อ๋อขึ้นมาเลย
บีบน้ำออกเลย ขึ้นมาจะเป็นสีเหลืองก่อน
ดีค่ะ
พอเขาเจออากาศนะคะ เขาจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะคะ
อื
ค่ะ บีบน้ำออกเลยค่ะ
มมันเป็นทำปฏิกิริยาออกซิเดชันเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
บีบถ้าเราอยากให้เข้มมากเราก็ลง
ทำไมพี่เกตรู้
พี่จะตอบ
สามหม้อนะคะ
แบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันไหนต่อครับ
โอเค เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวล้างมือ
อันนี้เราเสร็จแล้ว
คุณพี่คะ
ค่ะ
พอดีผมผมใจหนูอยากรู้ว่าไอ้สีอย่างเงี้ยค่ะมันผสมมันยังไงมันถึงได้เป็นสีแบบนี้คะ
อ๋อ ชาวบ้านจะเรียกว่าหม้อนิลนะคะ ในการที่จะทำเนี่ยเราต้องก่อหม้อนิลขึ้นมา แล้วเอาน้ำครามค่ะลงไป แล้วเราก็จะมีเติมปูนขาวนะคะ แล้วก็มีมะขามเปียกค่ะ บางสถานที่บาง บางชุมชนเนี่ย แล้วแต่ชาวบ้านเขาก็จะใส่สมุนไพรเข้าลงไป เป็นหม้อนิลมีชีวิตคอยที่จะเติมอาหารให้เขาทุกวันนะคะ
ฮะ หมายถึงหม้อนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ เขาเรียก
มันมีชีวิตหมายความว่ายังไงอะครับ
มีชีวิตหมายถึงว่าเขาจะต้องกินอาหารทุกๆวัน เราต้องเติมอาหารให้เขา อาหารของเขาคือน้ำตาล มะขามเปียกบ้างค่ะ
อ
เติมครามเข้าไปให้
ืม
อ๋อ
มีสีขึ้นมานะคะ
แล้วมันมีผลอะไรกับกับสีที่มันเข้มมันอ่อนไหมครับใน
แล้วมัน
มีค่ะ
การใส่สารอาหารหรืออะไรที่พูดถึง
ค่ะในแต่ละหม้อเนื้อครามใน ใน ในแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกัน ในแต่ละชุมชนจะไม่เหมือนกัน ครามเนี่ยเขาดินดีดินไม่ดี เนื้อครามเข้ม
อือฮึ
เนื้อครามอ่อนก็แล้วแต่ว่าใครบำรุงดิน ไม่มีเคมีนะคะของเราจะเป็นครามธรรมชาติทั้งหมดนะคะ
ครับครับ อ่า
ชาวบ้านบางที่เนี่ยเขาจะชิมเลย เขาแล้วเขาจะรู้ว่าขาดอะไร ถ้าสีมันหายเขาเรียกว่าครามตาย
อื
ค่ะ คามตายคามหนีเขาก็ต้องก่อหม้อใหม่
สมมุติว่าเราทำในครามที่ตายเนี่ย
ค่ะ
สีก็จะออกมาไม่สวย
ใช่ค่ะสี
หรือไม่ติดหรืออะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ สีก็จะไม่ติดในเนื้อผ้า
โอ้
อ๋
นะคะ
ย
อ
ถ้าเป็นคาม คามไม่ดี คาม คามตายเนี่ยมันจะไม่ใช่สีเหลืองอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
สีจะออกสีดำไปเลย
เฮ้ยมันมันมีความมหัศจรรย์ในเรื่องของแบบหม้อนินมีชีวิตที่จะต้องแบบให้
ใช่
ใช่ใช่ใช่
น้ำตาลเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เสื้อที่เราย้อมนี่เป็นยังไงบ้างนะคะไป
ใช่ ค่ะเดี๋ยวเรามาดู
แล้วไปดูกัน
ดูได้ไหมคะ
นี่เลย มา ค่ะ เนี่ย พอย้อมแล้วเราก็ได้แบบนี้ อ่า
อ่า
ผมจับ หนูจับได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไม่เป็นไร หนูอึดอัด
ไม่อึดอัด
หนูอึดอัด
แกคืออายกมลเนตรสุดสวย
แกคือเกฟลินทอนสุดหล่อ
โอเค
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เหรอครับ
ค่ะ
อันนี้คือลายที่พี่ทำถูกเอ้ยอันนี้คือลายที่หนูทำถูกไหม
เมื่อกี้ ถูก
อืม
อันนี้คือลาย
อ๋ อ
อันนี้คือลายที่ผมทำที่เป็นมีมัดสี่เหลี่ยมตรงนี้
ใช่
อ๋อ พอลงไปปั๊บ
โอ้
ส่วนที่โดน ส่วนที่โดนน้ำมันก็จะเป็นสีน้ำเงิน ส่วนที่ไม่โดนน้ำก็จะเป็นสีขาว
สีขาว ใช
ส่วนที่น้ำซึมเข้าไปได้นิดหน่อยก็จะเป็นสีฟ้าฟ้า
่ สีฟ้า
มันสวยนะแล้วมันเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับ
พี่เกตพี่เกต หนูอยากได้ หนูอยากซื้อ
เออเดี๋ยวปะ พี่มีขายหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ๋อมีค่ะ เดี๋ยวเราพาชม
เดี๋ยวพี่ซื้อให้เลย อยู่กับเฮียเดี๋ยวเฮียเลี้ยงเอง งั้นขอไปดูที่ที่ขายมีใช่ไหมคะ
มีค่ะ มี
งั้น งั้นไปเลยครับ
อันนี้เราต้องทำไงเราต้องตากก่อนไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะตากให้นะคะ
งั้นตากตากครับตากตาก
อุ้ยแต่ว่าไกลนะที่นี่มันสกลนครอ่ะแล้วถ้าไปตากนี่อุ้ยอีกกี่ชั่วโมงวะเนี่ย
พี่เกต เล่นมุกอะไรเนี่ย
ไม่ได้
อุบาท
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ขอโทษครับ ตากครับตากครับ
<chuckles> ค่ะ
ตากครับตาก
<chuckles>
ตากครับ
มา
พี่เล่นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มุกอะไรก็ไม่รู้
ว้ายมันไม่เข้ากับหน้าตาสวยๆของน้องใช่ไหม
พี่เกตหนูชอบที่นี่มากเลย
น้องแป้งนี่ น่ารักจังเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมายถึงเสื้อ ทุกอย่างน่ารักไปหมดเลยร้านก็น่ารักอยากเดินดูแล้วครับ
เดี๋ยวอยากดู
ค่ะงั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ก็ในร้านของเรานะคะ ก็จะเป็นสินค้าแปรรูปจากผ้าครามนะคะ ก็จะมีทั้งมัดย้อมค่ะ
อืม
เอาใส่เอามาใส่
มาชิมเน่
เอามาใส่นี่
อ๋ออ๋อนี่ไอ เฮ้ยเออก่อนขอโทษ เฮ้ยมันหล่อว่ะ เฮ้ย
สวย รอ
ตัวนี้
อันนี้อันนี้เราย้อมคามหมดเลยเหรอครับ
เป็นผ้าย้อมครามค่ะ ทอมือ ตัวนี้เป็นฝ้ายเข็นมือนะคะ ก็คือ
ฝ้ายเข็มมือคือยังไงครับ
ก็คือการทำเส้นด้ายด้วยมือ แล้วก็มาทอเป็นผืนด้วยมือค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ตัวนี้จะลายร่วมสมัยหน่อย
นี่ นี่คืองานละเอียดมาก
ใช่ค่ะ พวกวัสดุหนังเราก็ใช้เป็นหนังแท้ค่ะ
หมวกก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรครับ
เป็นหมอนค่ะ หมอนหนุนทั่วไปนี้แหละค่ะ ข้างในเป็นนุ่นนะคะ
เฮ้ย
เราใช้เป็นนุ่นไม่ได้ใช้ใยสังเคราะห์เลยค่ะ
ผ้าปู ผ้าปูสวยมากเลยอะ
ค่ะ
ผ้าปูสวยมากครับ
ค่ะ เป็นคอตตอนร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ทอเต็มผืนไม่มีรอยต่อค่ะ
หลับเต็มตื่นไหมครับ
ค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวเราเดินเลือกของกันไหม
ดี
ค่ะ
ขอบคุณนะครับน้องแป้ง
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
พี่เกด
ขาว พี่ชอบผู้หญิงมีกระน่ารักมากเลย
หนูทนไม่ไหวจริงๆ
เออรู้แล้วเดี๋ยวรอให้แกเข้าร่างนี้ก่อนแล้วค่อยมาท่านี้อันนี้มันเหมือนกระเทยควายเลยอย่าทำงี้พี่ขอร้องอาย น่ารัก โอ้ยพี่สงสารร่างพี่ว่ะอายอย่าไปทำแบบนี้เดี๋ยวชาวบ้านเขาเห็น
พี่เกด
นี่อายพี่พามาดูกุ๊ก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 
กุ๊กกุ๊กอะไรล่ะพี่เกด
ไก่ไง
พาหนูมาดูอะไรเนี่ย
ที่เนี่ยเขามีสามดำเลยนะนี่อย่างแรกเลยคือ
สามดำคืออะไรคะหนูงง
นี่ไก่ดำ
มันสีขาว
เอ้า เมื่อกี้ก็ไก่ดำเห็นไหมสีทองทองนั้น
มันสีเหลือง
แต่มันคือไก่ดำจริงๆ
แล้ว
ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไปก่อน
สวัสดีครับ
ครับผม
ใช่ไหมอันนี้คือไก่ดำใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่นี่คือไก่ดำแห่งศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานครับแต่ที่เห็นขาวๆเนี่ยเป็นการพัฒนาแล้วฮะเพราะฉะนั้นดำๆก็ขาวได้
just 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 ดำก็ขาวได้ เฮ้ยอายพี่มีหวังแล้วเว้ย
ครับ
พี่มีหวังว่าร่างนี้พี่จะขาวแล้วอะ
ดีใจเกินไปแล้วอายเขา
โอ้ย
จริงๆผมถนัดนะเนี่ยเรื่องปรับปรุงสี
อุ้ย
<laughs> นะครับเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยในศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานแห่งนี้ในหลวงทรงดำริไว้นะครับว่าจะต้องทำอะไรเพื่อตอบโจทย์ชาวบ้านนะครับเพราะฉะนั้นตัวแรกที่เราทำเนี่ยคือไก่ดำภูพานที่หนึ่งเป็นขนดำหนังดำเนื้อดำแล้วก็กระดูกดำแต่ทำไปทำมาเนี่ยเชื่อไหมครับว่าคนอีสานไม่ชอบของดำนะฮะ
ครับต่อค่ะ
เราก็เลยต้องทำอะไรที่ขาวขึ้นครับขาวสวยขึ้นครับเหมือนเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ใส่เข้าไปก็เริ่มขนขาวครับแล้วก็มีหนังเนื้อกระดูกดำแบบนี้
ครับ อ่า
นะครับพอทำไปอีกสักพักบอกหมอหมอขออีกสักสีหนึ่งบอกอ่าได้นะครับเราก็เลยเริ่มทำสีที่สามขึ้นมานะครับ
สีเหมือนไม้ขนไก่เลย
กลายเป็นสี เป็นขนสีเหลืองทองนะฮะนะครับแต่ก็ยังคงลักษณะเด่นอันเดิมคือยังเป็นหนังเนื้อแล้วก็กระดูกดำเหมือนเดิม
เข้าเรื่องเลยค่ะเออครับเข้าเรื่องเลยครับคือผมอยากรู้ครับว่า
ครับ
ว่า ไก่ดำเนี่ยแต่งแตกต่างจากไก่ธรรมดายังไงครับ
อ่า
อ๋อคราวนี้ไอ้ไก่มันคือไก่อะครับแต่ที่ต่างคือคุณประโยชน์ของตัวไก่ดำเพราะว่าความดำเนี่ยมีประโยชน์นะครับเป็นสารพิเศษเรียกว่าสารเมลานินพิกเมนต์ครับนะครับเพราะฉะนั้นคนดำได้เปรียบไอสารดำที่ว่าเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระกินแล้วไม่แก่ครับเป็นสารที่เพิ่มกำลังวัง
ครับ
คงกระพัน
กำลังวังชาให้กับชีวิต
หนูถึงว่าพี่เกดดูแข็งแรงกำยำหล่อเหลือเกิน
<laughs> นะครับ
พอของแบบนี้
อืมเพราะฉะนั้น
ไม่ต้อง
ประมาณนั้นแหละครับกลายเป็นจุดขายเด่นของไก่ดำทำให้กินแล้วร่างกายแข็งแรงแล้วก็ทำให้ราคาสูงขึ้นด้วยครับ
ครับ อ่า
อ๋อที่แบบคนจีนนะชอบ
แล้วมีอะไรอีกนะ
ใช่ใช่ฮะ
ใช่ใช่
ต้มไก่ดำ
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรดำอีกนะคะ
<laughs> ก็ยังมีดำอีกสองดำนะครับคือหมูดำแล้วก็วัวดำครับ
ไปดูได้ไหม
ได้ครับเชิญครับ
แล้วดำที่สี่คือ
อืม
อ่าสงสัยต้องเป็นโปรเจกต์ในการพัฒนาคืนดำฮะ
อ ม นี่
<laughs> เชิญครับ
เหมย
พันเหมยซาน
ใช่ครับพันเหมยซาน
ซาน
ชื่อเหมือนภาษาจีนเลยครับ
ใช่เลยฮะมาจากประเทศจีน
อย่างนี้ถ้าเราจะทักทายเขาเราต้องหนีเห่าใส่เขาไหม
<laughs> ไม่ต้องแล้วครับตอนนี้สบายดีแล้วเพราะอยู่อีสานมานานฮะ
อืม
สบายดี
Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota.